สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
จัดให้ ชาวเน็ตร้องเพลงสวดคาถาแก้น้ำท่วม หลังประยุทธ์ชวนสวดมนต์ไล่พายุ บิ๊กตู่กำชับเร่งเยียวยาสุโขทัย ชี้เป็นภัยธรรมชาติ ก็แก้กันไป ให้ช่วยสวดมนต์ อย่าให้พายุเข้ามาอีก แนะปลูกบ้านสองชั้น ขยับไปอยู่ในที่สูงขึ้น ชาวเน็ตจัดให้ร้องเพลงสวดคาถาแก้น้ำท่วมจากกรณีที่เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พลเอกประยุทธ์และคณะได้ขึ้นรถบรรทุกขับเคลื่อนสี่ล้อของกรมป้องกันฝนและบรรเทาสาธารณภัย ปภ.ที่ติดตั้งเครื่องขยายเสียง ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน อำเภอศรีสำโรง จำนวนสองชุด ได้แก่ บ้านคลองชัด หมู่แปด ตำบลวังใหญ่ และวัดดอนจันทร์ หมู่สี่ ตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย โดยมีการพูดคุยผ่านเครื่องขยายเสียง และทักทายประชาชนที่อยู่ตามบ้านเรือนตลอดเส้นทาง บางตอนว่า สวัสดี วันนี้นายกมาเยี่ยมนะจ๊ะ มันเป็นภัยธรรมชาติ เดี๋ยวก็แก้กันไป คงเดือดร้อนกันสักระยะหนึ่ง ขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัย นายกก็เดือดร้อน เพราะเป็นห่วงประชาชนปัญหาบ้านเมืองไม่ใช่เพียงแค่ตรงนี้ ซึ่งมันมีหลายที่ด้วยกัน โดยขณะนี้มีพายุเข้ามา โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุเข้ามา ห้า ลูก นี่ก็เพียงลูกเดียว จึงขอให้ช่วยกันสวดมนต์ อย่าให้พายุเข้ามาอีกเลย พายุลูกเดียวนี่ก็พอแล้ว พลเอกประยุทธ์กล่าวนายกรัฐมนตรีระบุว่าอย่างไรก็ตาม ขอให้ช่วยกันคิดใหม่ว่าวันข้างหน้าจะอยู่อย่างไร จะต้องปลูกบ้านอย่างไร จะต้องปลูกบ้านสองชั้น หรือขยับขยายไปอยู่ในที่สูงขึ้น ซึ่งรู้ว่ายากแต่ถ้าตั้งใจฟังรัฐบาลพูดบ้าง ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้าง ตนเองเป็นนายก ก็ใช่จะสบายต้องทำงานทุกวัน ต้องพยายามคิดอะไรใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของการเกษตร โครงสร้างพื้นฐาน แก้ปัญหาความยากจนการกระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่งทุกคนจะต้องพัฒนาขีดความสามารถ เพราะวันข้างหน้าลูกหลานต้องอยู่กับเทคโนโลยีดิจิทัล ต้องการเรียนภาษา coding เพื่อสั่งการด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งนี้ระหว่างเยี่ยมชมจุดตรวจ พลเอกประยุทธ์ได้สอบถาม พูดคุย พร้อมให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม โดยกล่าวตอนหนึ่งว่า ขอให้ทุกคนช่วยเหลือ ดูแลซึ่งกันและกัน ในส่วนที่เกิดความเสียหาย กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสำรวจดูแลเยียวยาความเสียหายที่ประชาชนได้รับ พร้อมกล่าวว่า วันนี้ทุกคนมาในนามรัฐบาล ในนามคณะรัฐมนตรี เพื่อช่วยเหลือดูแลทุกคน ใครจะรักหรือไม่รักนายกไม่สนใจ เพียงขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สุดความสามารถ ฝากความห่วงใย ขอให้ประชาชนระมัดระวังสัตว์มีพิษที่ตามมาจากสถานการณ์น้ำท่วมด้วย จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางต่อไปยังวัดบ้านซ่าน ตำบลบ้านซ่าน อำเภอศรีสำโรง เพื่อสักการะหลวงพ่อสามพี่น้องและหลวงพ่อขาว ก่อนจะรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดสุโขทัยจากส่วนราชการ ทั้งนี้โลกออนไลน์ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นเรื่องการสวดมนต์ไล่พายุว่าไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่หลายคนเจอกับความยากลำบากอย่างนี้ นอกจากนี้อาร์มเจินเจินน้อยร้อยเสียงเงาเสียงของนักร้องคนดังยังได้ทำเพลงลงใน ติ๊กต็อก ชวนสวดมนต์ไล่พายุ โดยในคลิปมีการบรรยายว่าชวนคนไทยสวดมนต์ไล่พายุโดนใจคนทั้งประเทศอีกแล้วทั้งนี้เพลงดังกล่าวมีเนื้อร้องว่าน้ำท่วมต้องไปนิมนต์พระมาสวดคาถาไล่พายุไป ผู้นำบ้านฉันแนะนำออกมาจากใจ สวดมนต์ให้ไวพายุจะได้อ่อนแรง ผู้นำบ้านฉันเป็นคนเก่ง ไม่เคยกลัวเกรงทุกเรื่องสบาย โควิดรอบนั้นสวดมนต์ทุกคนปลอดภัย น้ำท่วมสบายแก้ง่ายๆแค่สวดมนต์โดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์เฮฮากับคลิปดังกล่าว ขณะที่ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบหก กันยายน นายพรหมศร วีระธรรมจารี หรือฟ้า กลุ่มราษฎรมูเตลู กล่าวปราศัยว่าตลอดชีวิตเชื่อในระบบยุติธรรมของไทยมาตลอด แม้ว่าจะมีเรื่องอยุติธรรมมากกว่า อย่างไรก็ตาม ตนโดนคดีหลังไปทำกิจกรรม เซฟไผ่ดาวดิน หน้าตชด.ภาคหนึ่ง การถูกออกหมายจับถือว่าผิดธรรมเนียมสากลและจักรวาล หมายจับออกมาอย่างรวดเร็วทันใจ ถ้าตำรวจไทยสามารถทำงานรวดเร็วทันใจขนาดนี้ ตำรวจไทยจะเป็นหนึ่งในโลก ตลอดเวลาที่ได้เข้าไปอยู่ในคุก เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่เคยเกรงกลัวกับโรคโควิด สิบเก้า เลย เข้าเรือนจำได้ห้าวัน ดันเป็นโควิด และเชื้อลามลงปอด เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราจะได้ใช้ชีวิตข้างนอกเรือนจำได้นานแค่ไหน ได้แต่สวดมนต์ภาวนา เมื่อพูดถึงสวดมนต์ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่จะมาให้สวดมนต์ แต่วัดยังน้ำท่วมอยู่เลย เป็นนายกได้อย่างไร ลืมไปมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ อยากบอกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เราไม่ได้กระทำสิ่งใดเลย ปฏิกิริยาเร่งต่างๆนั้นมาจากฝ่ายรัฐบาลเพียงอย่างเดียวนายพรหมศรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ